สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่กันที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา2นะครับ หน้าราชภัฏกำแพงเพชรนะครับถ้าใครที่ตามหารถสวยๆผมบอกเลยว่ามาที่สาขา2นะครับหน้าราชภัฏกำแพงเพชรได้รถสวยๆกลับไปอย่างแน่นอนนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็มีเจ้า Mazda 3 คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครที่ตามหารถราคาส่งเบาๆนะครับราคาเพียง 200,000 ต้นๆเท่านั้นเองครับคันนี้นะครับผมเอามาให้ท่านแล้วนะครับ Mazda 3 1.6 ปี 2009 ค่าตัวเพียง 229,000 บาทเท่านั้นเองครับได้รถสวยๆส่งสบายๆคันนี้ไว้ใช้งานกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดของตัวรถกันเลยดีกว่านะครับว่าน่าใช้ขนาดไหนครับสำหรับ Mazda 3 คันนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับด้านหน้าของ Mazda 3 คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยๆนะครับได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าสีดำครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับล้อแม็กของเขานะครับก็จะเป็นล้อแม็กคู่ตัวอันลอยจากโรงงานอยู่นะครับเป็นล้อเดิมๆนะครับล้อคู่ตัวยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ อันนี้ร้านเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับยางใหม่ๆ4เส้นนะครับสภาพสวยงามครับ ผมบอกเลยว่ารถราคา 229,000 บาทคันนี้คุ้มมากครับส่งเพียง 4,000 ต้นๆเท่านั้นเองครับ ด้านท้ายของเขานี่คือสวยๆเลยครับเป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ สภาพสวยๆตัวนี้ก็มีสปอยเลอร์ท้ายมาให้ด้วยนะครับด้านกระจกหลังก็มีไล่ฝ้านะครับ ด้านท้ายสวยๆไฟท้ายดวงโตๆใหญ่ๆอย่างนี้ไว้ใจ Mazda ได้เลยครับ Mazda 3 คันนี้สวยๆนะครับตัวนี้ด้านท้ายของเขานะครับก็ไม่มีเซ็นเซอร์ parking นะครับ ผมบอกเลยว่ารถ Mazda 3 คันนี้สวยมากนะครับถ้าใครที่ตามหารถส่งสบายๆนะครับ Mazda คันนี้นะครับผมขอแนะนำไปเลยนะครับ ราคาเพียง 229,000 บาทนะครับส่ง 4,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับส่งสบายๆกันเลยนะครับ ให้ดูรอบๆคันกันเลยครับสภาพสวยงามครับพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันนะครับสำหรับ Mazda 3 นะครับผมบอกเลยว่าภายในสวยมากนะครับ นี่แหละครับภายในของเขาสวยๆได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายๆสบายๆเลยนะครับ เกียร์ออโต้รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าขับง่ายแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เครื่องเล่นของเขาก็เป็นเครื่องเล่นคู่ตัวนะครับ CD MP3 นะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพใหม่ๆนะครับตัวนี้เบาะหนังสีดำสภาพใหม่สวยงามนะครับ ทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับ เราให้ดูกันหลายๆมุมนะครับถึงความสดความใหม่นะครับ ถึงแม้จะเป็นรถปี 2009 นะครับก็สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับด้านท้ายก็กว้างขวางครับสามารถใส่สัมภาระได้อีกเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถพับเบาะของเขาได้เลยนะครับสามารถพับเบาะเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้นะครับแบ่งพับเป็น 60-40 นะครับสำหรับ ในรุ่นนี้นะครับ ให้ดูกันหลายๆมุมกันเลยนะครับดูทุกซอกทุกมุมครับสภาพสวยๆอย่างนี้หายากนะครับได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับเบาะหนังสีดำสภาพสวยๆนะครับ Mazda 3 ปี 2009 ราคาเพียง 229,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ออกรถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับออกง่ายอนุมัติรวดเร็วนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่มั่นใจเอกสารยังไงก็สามารถปรึกษานะครับโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามีทาง ฝ่ายขายนะครับให้คำปรึกษาในการออกรถคันนี้นะครับ บอกเลยว่า Mazda 3 ปี 2009 ราคาเพียง 229,000 บาทนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบรถรุ่นนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ทุกสาขานะครับหรือว่าจะโทรสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์ยินดีต้อนรับและบริการลูกค้าทุกท่านนะครับในคลิปต่อไปนะครับมีรถรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันไงก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ